ค่อยๆลงค่อยๆลง
มาดูครั้งแรกของการนั่งเรือคายัคของซาร่ากันค่ะวันนี้ พามาบ้านญาติอยู่ที่จังหวัดอยุธยาค่ะ
ขาเหยียบไปให้ได้ตรง
เนื่องจากบ้านคุณป้าเขาติดริมแม่น้ำนะคะ เราก็เลยมีเรือคายัคให้พายเล่นกัน แต่ด้วยความที่เราไม่มีชูชีพ แต่ว่ามีห่วงยางเนาะ เราก็เลยใช้ห่วงยางใส่ให้เด็กๆก่อนเพื่อความปลอดภัยของเด็กๆทั้งสองคน
จึ๊กแกจะลงพายให้ลูกนั่งไหมอ่ะ
ไม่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 
ไม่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 
ยังยัง
อ่ะกูจะขึ้นไปทำงานต่อ
ไม่ค่อยชำนาญในการพาย
อ่ะค่อยๆลงลูก
ไม่ต้องกลัว
โอเค อยู่ว่ายน้ำเป็นทั้งคู่อยู่ไม่ต้องห่วง bye bye everybody ก่อนเลยไป bye bye everybody
พร้อมแล้วค่ะ ไปกันเลย คุณป้าช่วยพายนะคะ ไปเล่นรอบๆกัน
เกาะนี่แหละ
จะไปตรงไหนบอกเลย
ออกไปกันเริ่มไกลแล้วค่ะ แม่เริ่มเป็นห่วงแล้ว แม่ตื่นเต้นกว่าลูกนะเนี่ยตอนเนี้ย คุณป้าเขาก็พาเลาะๆริมทางเขตเส้นที่มันเป็นแนวกั้นค่ะว่าไม่ให้ออกไปประมาณเกินนี้นะ เดี๋ยวมันจะลึกเกินไปค่ะ กำลังจะตีโค้งกลับมากันแล้วค่ะ ระหว่างทางเราก็ตกปลากันไปด้วยค่ะ ได้ปลามาแล้วหนึ่งตัว เตรียมตัวทอดกันตอนเย็นนี้เลยค่ะ กลับมาแล้วกลับมาแล้วมาดูกันสิว่ารู้สึกยังไง
อยากตกปลา บอกคุณลุงเลยลูก
กันบ้างนะเด็ก
ว้าว
จะขึ้นแล้วเหรอ
อยากขึ้นแล้วเหรอ
ทีละคนนะคะ
โอเคค่ะ ถึงแล้ว สนุกไหม สนุกไหมลูก
ลมเย็นไหมอยู่ข้างนอกอ่ะ
โอ้
เอามาบ้างเล่นแล้ว
ยอมที่ไหนอะออกข้างนอกจะไปถึงต้นไม้นู่น
โอ้โห
Oh, mommy, that's big. Mommy, look. Oh. Mommy, look at the boat. The little boat taking the big boat. Big, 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 big.
อ้าวอันนี้ใหญ่ใครจะลงก็ลง
ตูดเปียกเลย
สนุกไหมคะซาร่าสนุกไหม